คือมันว้าวมาก เอ้ย เราทำแบบนี้แค่นี้เองเหรอ
ที่พี่ก้อย add ให้ทุกคลาสคือแบบประทับใจทุกคลาส
โอ้โห แบบเข้มข้นมาก พี่ก้อยจับมือทำทุกขั้นตอน
ช่วยให้งานเอเจนต์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอะค่ะ
พี่ก้อยอ่ะเขาจัดคอร์สที่มันน่าสนใจ มีครูเคชมเข้ามาแจมมี TikTok ครูแอมมันก็ตอบโจทย์เราเนอะ
เอาแต่สุดยอดของครูอะมา co กับพี่ก้อยหมดเลย
แกเข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่ทุกคนอยากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพ
ตั้งแต่เริ่มสมัครเข้ามาพี่ก้อยก็เริ่ม consult แบบตัวต่อตัวเลย
พี่ก้อยเนี่ยจะสอนแบบเราเข้าใจง่ายสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถเริ่มต้นได้
การที่เราเรียนรู้จากคนที่สำเร็จอ่ะมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นและก็เป็นเร็วขึ้น
การเรียนรู้อ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดและพี่ก้อยก็ยังให้คำแนะนำต่อเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปถึงจุดที่ต้องการ
พี่คิดว่าพี่ก้อยสามารถสร้างบุคลากรนายหน้ามืออาชีพได้ค่ะ
ที่อื่นอ่ะเขาก็สอนกันในห้องเรียนใช่ไหมครับ แต่ของพี่ก้อยเนี่ยเป็นคลาสแบบจับมือทำลงไปเจอเจ้าของทรัพย์จริง ๆ ว่าต้องคุยยังไงเซ็นสัญญายังไง
การพูดคุยกับลูกค้า พูดคุยแบบไหน ลูกค้าถึงจะเชื่อใจเรา ทัชเรา แล้วก็สามารถที่จะทำสัญญา Exclusive กับเราได้
ตอนนี้พี่เมย์ก็มีสัญญา Exclusive แล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคอร์ส VVIP ของพี่ก้อยนะคะ เรามีการจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการเรียน TikTok ทำคอนเทนต์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็คือคุณแอมการตลาดการเตลิด บอกเลยว่าเนื้อหาเข้มข้นมากๆ แล้วก็มีการสอนให้ทำช่อง YouTube เบื้องหลังการทำงานต่างๆ ของช่อง YouTube ทำยังไงถึงจะสามารถให้มีผู้ติดตามได้แสน sub พี่ก้อยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้าง Personal Brand Image ให้กับ CEO และก็เจ้าของธุรกิจมากมายก็คือครูเคชม รวมถึงครูพี่เอิร์ธซึ่งเป็นช่างภาพระดับประเทศ ได้มาทำการถ่ายรูปโปรไฟล์ให้กับพวกเราด้วย และก็มีการยกคลาสแต่งตัวปรับเสื้อผ้าหน้าผมโดยสไตลิสต์ชื่อดังพี่ขวัญ รวมถึงอ c เซสซอรีสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าต่างหูกำไล โดยคุณหญิง และแน่นอนในคอร์สของพี่ก้อยนะคะ ยังคงมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหา ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเป็นนายหน้าแบบพรีเมียมเอเจนต์แบบพี่ก้อยได้อย่างแน่นอน พี่ก้อยจัดหนักจัดเต็มให้ ใครสนใจสามารถที่จะทักไปที่ Line @mypropertypro ได้ แล้วเรามาพบกันในรุ่นต่อไปนะคะ
แอมทำอสังหามานานมากแล้ว แต่ทำไมแอมมาอยากเรียนกับพี่ก้อย เพราะว่าพี่ก้อยให้ความรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ไปเรียนรู้แบบที่เจอตัวอย่างเงี้ยนะคะ
พี่ก้อยให้เยอะแบบเยอะเกินความคาดหมายอะค่ะ
คุณจะได้ความครบเครื่องในเรื่องของการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ที่จะทำให้งานเอเจนต์ของคุณพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
คุณลงเรียน100คุณได้จากคุณก้อยเป็นพัน
อสังหาระดับ 20-30 ล้าน100 ล้านเนี่ยค่ะ ต้องเรียนกับพี่ก้อยคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ